สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแก้วนะคะ กับหวยประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้ใครจะมีโชคอะไรกันบ้าง แต่ก่อนอื่นกดติดตามช่องหมอแก้วแม่นชัวร์ช่องนี้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ใน ไอ จี Facebook ถ้าถูกใจคลิปนี้กดแบ่งต่อส่งต่อกันได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครยังจะสนใจดูดวงแก้วอยู่ก็ยินดีค่ะ โทรกันเข้ามาได้เลย เบอร์ตามนี้ เบอร์ด้านนี้เลย หรือจะแอดไลน์ Official มาก็ได้นะคะ ถ้าเป็นเบอร์มือถือก็จะเป็น ศูนย์ หก สาม หก สาม ห้า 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 หนึ่ง สอง ย้ำนะคะ ศูนย์ หก สาม หก สาม ห้า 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 หนึ่ง สอง แล้วก็ขออย่าลืมอนุโมทนาบุญกันด้วยเมื่อเช้าใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่วันนี้ยังไม่ได้ปล่อยปลาเนาะ เดี๋ยวไว้ว่างๆจะไปทำให้ใครที่ร่วมปัจจัยมาก็อย่าลืมอนุโมทนาทุกครั้งที่แก้วโพสต์นะ แล้วก็ขอบคุณพี่ดำ แล้วก็คุณแม็ก แล้วใครอีกอะ คุณอิงออน แล้วก็พี่แบงค์ แล้วก็พี่มุกที่อยู่หัวหินนะคะ ที่อนุโมทนาบุญมาโอนเงินมาทำบุญ คนละสองร้อยห้าร้อย <laughs> มีพี่อะไรนะพี่ไทยโอนมา สามพัน แปลว่าเมื่อวานถูกเยอะใช่ไหมคะพี่ก็อนุโมทนาบุญด้วย ใครที่ดูคลิปนี้นะคะ ชอบใจก็อย่าลืมแบ่งต่อไปเนาะ แล้วก็ถ้าใครจะดูดวงแก้วก็ยินดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าวันนี้ทั้งเจ็ดวันควรซื้อเลขอะไรแล้วมีแนวทางแบบไหนบ้าง ทำกันสดๆเลย แป๊บนึงนะ ขอเช็คก่อน ว่าอะไรยังไง แป๊บหนึ่งเพราะวันนี้ยุ่งวุ่นวายกับหลายสิ่งหลายอย่างเลยค่ะ เมื่อเช้าก็ตื่นมาทำกับข้าวใส่บาตรนู่นนี่นั่นก็เลยแบบยุ่งๆหน่อย แล้วก็ติดงานลูกค้าดูดวง สองสาม คิว ก็เลยเพิ่งจะว่างมาทำคลิปนะ โอเค มาดูกันที่ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ได้ไพ่ วันอาทิตย์นะคะ ได้ไพ่พระศิวะนะคะ เทพเป็นใหญ่ที่ขจัดสิ่งที่ไม่ดี แก้วแนะนำว่าคนเกิดวันอาทิตย์ แนะนำให้ซื้อเลขการทำบุญทำทาน ปล่อยนกปล่อยปลานะคะ หรือเลขใบโมทนาบุญในใบเสร็จต่างๆ คุณลองซื้อดู แก้วว่าคุณมีสิทธิ์ยิ้มและได้โชคแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเลขมงคลดูท้ายคลิปเนาะ ส่วนคนที่เกิดวันจันทร์ได้เทพพระศุกร์คือความสุขสำราญ ความ entertain มีความสุขรื่นเริงบันเทิงใจต่างๆนะคะ ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีผ้าไพ่ใบนี้แก้วแนะนำมาว่าวันนี้ให้คุณซื้อเลขยานพาหนะ รถที่คุณใช้ประจำ ถ้าในกรณีที่มีรถมอเตอร์ไซค์ไม่มีรถยนต์ได้ไหม ได้ค่ะ แต่ถ้าในกรณีที่ไม่มีรถนะคะ แนะนำว่าซื้อเลขสายรถเมล์ที่ขึ้นประจำ หรือรถไฟฟ้าที่ขึ้นประจำว่าสถานีนี้เสียกี่บาท อะไรประมาณนี้ค่ะ ที่เลขที่เกี่ยวกับการเดินทางทั้งหมดจะให้โชคคุณนะคะ คนวัน เออวันจันทร์ คนวันอังคารได้ไพ่พญาสุครีไพ่ไก่ไพ่เอกสารไพ่คุยเคียไพ่ทำมาหาเช้ากินค่ำไพ่ใบนี้นะคะคนเกิดวันอังคารวันนี้คุณวันอังคารให้ระวังเรื่องอาหารเป็นพิษลำไส้อักเสบระวังไว้เลยนะคะแต่ถ้ามองถึงเรื่องโชคลาภมีบ้างเล็กน้อยแก้วแนะนำว่าให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงานบางคนบอกว่าฉันอยู่บ้านฉันทำอะไรล่ะฉันจะไม่ได้ซื้อก็แนะนำว่าให้คุณได้เงินจากใครล่ะคะให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคนนั้นก็ได้นะคะแต่ถ้าคุณเป็นคนทำงานก็ให้ซื้อเลขเบอร์มือถือหรือเลขที่เกี่ยวกับการทำงานทั้งหมดของคุณไม่ว่าจะเป็นรหัสพนักงาน ออฟฟิศที่ทำงานเลขที่เท่าไหร่ก็ซื้อได้นะคะนี่ของคนวันอังคาร คนวันพุธได้ไพ่ขงเบ้งไพ่ฉลาดสติปัญญาดีถ้าในระยะนี้คนวันพุธนะคะให้ซื้อเลขเกี่ยวกับ เบอร์มือถือได้เลยอันนี้จะดีมากหรือให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการลงทุนอย่างเช่นเมื่อวานซื้อหวยไปเท่าไหร่อ่ะมันเป็นการลงทุนหรือลงทุนซื้อของมาขายไปกี่บาทให้ซื้อเลขพวกนั้นได้เลยนะคะมันเป็นการลงทุนที่ดีค่ะ มาต่อกันที่วันพฤหัสบดีนะคะเมื่อกี้วันพุธได้ขงเบ้งพอวันพฤหัสได้ไพ่หนุมานเข้าหอกนางเบญจกายแก้วแนะนำว่าให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคนรักคู่ครองเพราะคนรักคู่ครองจะให้โชคให้ลาภคุณนะคะจะอยู่ที่เกณฑ์ที่ดีในกรณีมีแฟนมีคนรักซื้อได้เลยถ้าสมมุติว่ามีแฟนด้วยมีกิ๊กด้วยให้ซื้อเลขแฟนนะคือคนที่คุณรักที่สุดอะเออคุณรักใครคุณซื้ออันนั้นแต่ในกรณีที่คุณเป็นคนโสดไม่มีคู่จะต้องซื้อเลขเกี่ยวกับใครดีแก้วแนะนำว่าให้ซื้อคนที่คุณรู้สึกรักที่สุดในตอนนี้จะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่ได้หมดค่ะนะสำหรับคนวันพฤหัส คนวันศุกร์เหมือนหมอแก้วนี่นะคะได้ไพ่พระแม่นางกวักเทพีแห่งความงามความร่ำรวยแห่งโชคลาภค้าขายแก้วแนะนำว่าวันนี้ให้คุณซื้อเลขเกี่ยวกับสมุดบัญชีธนาคารหรือรหัส เอ ที เอ็ม สามตัวหน้าถ้าสมุดบัญชีธนาคารก็ให้ซื้อสามตัวหน้านะคะจะได้โชคได้ลาภเช่นกันค่ะ วันศุกร์นะคะย้ำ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 หลายรอบเลยซื้อสมุดบัญชีธนาคารสามตัวหน้าหรือรหัส เอ ที เอ็ม สามตัวหน้านะคะเพราะจะได้โชคได้ลาภนะคะส่วนคนเกิดวันเสาร์ได้ไพ่พระอรุณเทพบุตรแนะนำว่าให้ซื้อเลขเหมือนคนวันจันทร์ก็คือเลขการเดินทางเลขยานพาหนะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับรถที่ใช้ประจำสมมติมีหลายคันให้ใช้คันไหนใช้บ่อยสุดใช้คันนั้นในกรณีที่ไม่มีรถล่ะให้ซื้อเลขอะไรก็คุณเดินทางไปไหนมาไหนนั่งรถเมล์นั่งรถสองแถวสายอะไรซื้อเลขพวกนั้นได้เลยคือเลขเกี่ยวกับการเดินทางตั๋ว รถเมล์หรือตั๋วพวกรถไปบขสก็ได้นะคะ มาดูกันว่าเลขมงคลของแต่ละวันเป็นเลขอะไรนะแก้วไล่ที่วันเมื่อกี้แก้วเริ่มจาก อาทิตย์มาเสาร์วันนี้เดี๋ยวย้อนจากเสาร์ไปอาทิตย์วันเสาร์ให้ซื้อเลขเจ็ดนะคะ ย้ำเลยวันเสาร์ให้ซื้อเลขเจ็ดนะคะ เพราะเป็นไพ่ของพระอรุณเทพบุตรต้องซื้อเลขเจ็ดจะได้เฮง แล้วก็เอาเลขเจ็ดไปบวกกับอันอื่นก็ได้ ส่วนคนวันศุกร์ให้ซื้อสองเก้าห้า คนวันศุกร์ให้ซื้อสองเก้าห้านะคะ เพราะสองเก้าห้าจะเป็นเลขนำโชคให้คุณนะคะ คนวันศุกร์สองเก้าห้า ส่วนคนวันพฤหัสซื้อสองห้าหนึ่ง ถ้าไม่รู้จะซื้ออะไรให้ซื้อสองห้าหนึ่ง วันพฤหัสย้ำสองห้าหนึ่งนะคะ ส่วนคนที่เกิดวันพุธให้ซื้อเลขสอง สมมติคุณจะซื้อเลขอะไรก็ตาม พ่วงเลขสองไปได้เลย หรือคุณเกิดวันที่หนึ่งก็พ่วงสองไปเป็นหนึ่งสอง หรือเกิดวันที่ยี่สิบแปดก็เป็นสองแปดสอง อะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนคนวันอังคารให้ซื้อหนึ่งศูนย์สามนะ ย้ำนะคะ คนวันอังคารหนึ่งศูนย์สามจะให้โชคให้ลาภคุณ ส่วนคนวันจันทร์ให้ซื้อเลขหก คือเลขกำลังของคนที่เกิดวัน เอ่อ เลขพระศุกร์นะคะ ย้ำคนเกิดวันจันทร์ให้ซื้อเลขหกเพิ่มเข้าไปกับเลขที่คุณอยากได้นะ แล้วก็คนวันอาทิตย์ให้ซื้อหนึ่งสามหนึ่งนะคะ เป็นเลขกำลังของพระศิวะหนึ่งสามหนึ่งนะ จบไปแล้วกับหวยและเลขเด็ดประจำวันของแต่ละคนนะคะ ใครชอบใจคลิปนี้อย่าลืม กดแบ่งปันส่งต่อกันด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครจะดูดวงแก้วก็ยินดีนะคะ จองคิวกันมาได้เลยตามนี้ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ